จับตาโพสต์ล่าสุดโบว์ เมลดา เอ๊ะใช่คน in love หรือเปล่านะ โสดเต็มตัวอีกครั้งจ้าสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดา ที่จบความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มมิกทองระยะ ก็โดนจับตามองความสัมพันธ์กับอาเล็กธีรเดชต่อเลยจ้า ซึ่งสาวโบอาเล็กมีเรื่องราวที่ถูกจับผิดมาเรื่อยๆ ทั้งมีคนบอกว่าเจอเดินห้างด้วยกันคำพูดต่างๆ แถมการกระทำที่หลายคนเห็นแล้วเป็นต้องแซวล่าสุดสาวโบโพสต์คลิปตัวเองน่ารักน่ารักกับทรงผมรูปหัวใจ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า ผมก็มีหัวใจท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่เข้ามาแซวบางก็ถามใครกันนะ เอ๊ะ แบบนี้เรียกคนกำลัง in love หรือเปล่าเอ่ยสาวโบ